เซอร์ไพรส์แสนหวานกำลังรออยู่ คาจิชชู เปิดตัวเป็นครั้งแรกในอีเวนต์การค้นพบแสนหวาน โดยในกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าการค้นพบแสนหวาน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน เวลา 10 โมงเช้า ถึงวันอังคารที่ 29 เมษายน ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทย โดยรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นที่รายละเอียดของโบนัสอีเวนต์ในกิจกรรมนี้ บอกเลยว่าโบนัสอีเวนต์จัดเต็มมากๆ เริ่มต้นด้วยที่ลูกอม 2 เท่าจากการจับโปเกมอน โอกาสเพิ่มขึ้นในการเผชิญหน้ากับเดลิเบิร์ดและโฮจิกะริสึสีแตกต่าง และในกิจกรรมนี้หากจับเดลิเบิร์ดหรือโฮจิกะริสึก็จะได้รับผลไม้ด้วย และถ้าฟักไข่จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นในการฟักไข่ได้เดลิเบิร์ดเชอรินโบและโฮจิกะริสึสีแตกต่างมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าใครใช้ widget การฟักไข่ของ PokemonGO จะได้รับระยะทางฟักไข่เหลือเพียงครึ่งเดียวสำหรับไข่ 3 ฟองแรกที่ฟักไข่ด้วย widget นี้ นอกจากนี้กิจกรรมนี้ยังมีการเปิดตัวแอปเปิลซึ่งหากเพื่อนๆใช้อุปกรณ์ปล่อยรัวมอสที่เสาโปเกสต็อปก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่แอปเปิลจะปรากฏตัวที่อุปกรณ์ปล่อยรัวมอสนี้ด้วย รายละเอียดถัดมานะครับเป็นการเปิดตัวโปเกมอนใหม่ ซึ่งจะเป็นโปเกมอนที่ถูกค้นพบครั้งแรกในภูมิภาคกาล่านั่นก็คือเจ้าคาจิชชูนั่นเอง ซึ่งมาพร้อมกับด้านวิวัฒนาการอย่างแอปเปิลและก็ทารุเปิลโดยเงื่อนไขในการวิวัฒนาการของเจ้าคาจิชชูนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้แอปเปิลต่างรสพร้อมกับลูกอมคาจิชชูเพื่อวิวัฒนาการไปเป็นแอปเปิลหรือทารุเปิลโดยถ้าเพื่อนๆอยากวิวัฒนาการคาจิชชูไปเป็นแอปเปิลจะต้องใช้ลูกอมคาจิชชู 200 เม็ดและแอปเปิลอมเปรี้ยวจำนวน 20 ลูก และถ้าจะวิวัฒนาการคาจิชชูไปเป็นทารุเปิลต้องใช้ลูกอมคาจิชชู 200 เม็ดและแอปเปิลแสนหวานอีก 20 ลูกนะครับและรายละเอียดถัดมานะครับจะเป็นการฟักไข่นะครับในกิจกรรมนี้จะเน้นไปที่ไข่ 7 กิโลเมตร ซึ่งเพื่อนๆหาได้จากการเปิดของขวัญของเพื่อน ซึ่งถ้าหากเรามีที่วางไข่มากพอ ก็จะสามารถ drop ไข่ 7 กิโลเมตรจากของขวัญได้นะครับ โดยไข่ 7 กิโลเมตรนะครับจะมีโอกาสฟักออกเป็นเดลิเบิร์ดเชอรินโบกอนเบะและก็โฮจิกะริสึนะครับซึ่งแน่นอนในกิจกรรมนี้เพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่างของเดลิเบิร์ดเชอรินโบและก็โฮจิกะริสึจากการฟักไข่นะครับ และรายละเอียดถัดมานะครับเป็นการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับจะมีโปเกมอนเหล่านี้ปรากฏตัวถี่ขึ้นในธรรมชาติของอีเวนต์นี้นะครับได้แก่เจ้าโครัตตาร่างอโลล่าเคซี่มานาซึโบมิเดลิเบิร์ดโกคุลินบิปป้ามุนนะอามาคาจิโฮจิการิสึและเทรนเนอร์บางคนนะครับอาจได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนที่อาจหายากขึ้นมาหน่อย อย่างคาบิกอนซึโบซึโบเนโคอาล่าและคาจิชูนะครับ โดยโปเกมอนที่เผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ จะมีเดลิเบิร์ดและก็โฮจิการิสึที่เพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่าง และนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆแตะแอปเปิลอาจได้เผชิญหน้ากับคาจิชูก็ได้นะครับ รายละเอียดถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่า Apple นั่นเอง โดยเริ่มตั้งแต่อีเวนต์การค้นพบแสนหวานนี้เทรนเนอร์ทุกคนนะครับก็อาจค้นพบ Apple ในธรรมชาติได้ ซึ่งการแตะที่ Apple นะครับจะมอบของรางวัลเป็น Apple แสนหวาน Apple อมเปรี้ยว หรือโอกาสในการเผชิญหน้ากับโปเกมอนนะครับซึ่งก็อาจเป็นเจ้าคาจิชูก็ได้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับใช้อุปกรณ์ปล่อยรัวมอสก็มีโอกาสที่ Apple จะปรากฏตัวได้มากขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับและในกิจกรรมค้นพบแสนหวานนี้นะครับมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาฟรีให้เราได้ทำนะครับหากพวกเราทำสำเร็จนะครับจะได้รับของรางวัลอย่างอุปกรณ์ปล่อยรัวมอส1ชิ้นแอปเปิลอมเปรี้ยว1ลูกแอปเปิลแสนหวาน1ลูกและการเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์ซึ่งเพื่อนๆจะต้องทำให้เสร็จสิ้นและรับของรางวัลก่อนวันอังคารที่ 29 เมษายน ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับและหากจุใจไม่มากพอนะครับสามารถอุดหนุนทาง PokemonGO ซื้อตั๋วงานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินของกิจกรรมการค้นพบแสนหวานนี้ โดยหากเราทำงานวิจัยเสร็จสิ้นนะครับจะได้รับของรางวัลอย่างอุปกรณ์ปล่อยรัวมอส 2 ชิ้น และการเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์เดลิเบิร์ดโฮจิการิสึคาจิชูและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับโดยตั๋วนี้เพื่อนๆสามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนเทรนเนอร์ที่มีระดับความสนิทเป็นเพื่อนสนิทขึ้นไปได้นะครับและแน่นอนไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อตั๋วได้และก็ไม่สามารถขอเงินคืนได้นะครับซึ่งถ้าใครซื้อตั๋วนะครับต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นและรับของรางวัลก่อนวันอังคารที่ 29 เมษายน ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับในส่วนของรางวัลงานวิจัยภาคสนามนะครับก็จะมีของรางวัลอย่าง Stardust และก็การเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์รวมถึงยังสามารถมองหางานโชว์ตัวสาวโปเกสต็อปแล้วก็ส่งโปเกมอนทีมอีเวนต์เข้าร่วมได้นะครับ และในกิจกรรมการค้นพบแสนหวานนี้นะครับยังมีการเปิดตัวไอเทมอวตารใหม่ ซึ่งจะมีจำหน่ายตั้งแต่อีเวนต์นี้เป็นต้นไป นั่นก็คือที่คาดผมคาจิชชู และก็ผ้ากันเปื้อนคาจิชชูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมใหม่อย่างการค้นพบแสนหวานนี้ ซึ่งเป็นการเพิ่มระบบอย่าง Apple เข้าไปนะครับ โดยเจ้า Apple นี้นะ ถ้าเราคลิกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไอเทมอย่าง Apple แสนหวาน อมเปรี้ยว หรือการเผชิญหน้ากับโปเกมอนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเกม PokemonGO ด้วยตัวเองเท่าไหร่นะ มักจะใช้ PokemonGO พัดพัดในการช่วยจับนะครับ ผมเลยไม่รู้เลยว่า PokemonGO พัดพัดเนี่ยมันจะสามารถกด Apple ให้ผมได้หรือเปล่านะ รวมถึงอัตราการออกของ Apple เนี่ยออกง่ายหรือยากขนาดไหนด้วยนะครับ แต่กว่าเราจะเก็บสะสมลูกอมคาจิชูจนถึง 200 เม็ดเนี่ย พอถึงเวลานั้นผมคงเก็บแอปเปิลอมเปรี้ยวอมหวานเนี่ยได้เกิน 20 ลูกแล้วมั้งครับ แถมในกิจกรรมนี้นะครับยังเพิ่มโอกาสเจอตัวสีแตกต่างถึง 3 ตัวเดลิเบิร์ดเชลินโบและก็โฮจิกะริสึแต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ ผมก็ไม่เห็นจะได้กับเขาซ่ากะที เห็นทีอีเวนต์นี้คงเบนเข็มไปที่คาจิชูแล้วก็การกดแอปเปิลซะมากกว่านะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้บ้าง การค้นพบแสนหวานนี้ เอาจริงก็แอบเสียดายนะครับ ทั้งๆที่เขาชูอุปกรณ์ปล่อยรัวมอสมาเป็นอุปกรณ์หลักในกิจกรรมนี้ แต่ดันไม่มีโบนัสในการเพิ่มระยะเวลาให้อุปกรณ์ปล่อยรัวซะงั้น ซึ่งผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกิจกรรมนี้เลยนะครับ เพราะเจ้าคาจิชชูเนี่ยต้องใช้ลูกอมถึง 200 เม็ดเลยเนาะ ถือซะว่ามาเก็บลูกอมคาจิชชูในกิจกรรมนี้กันนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ได้โปเกมอนตัวดีๆ เล่นเกมกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ